สำหรับตัว Auto Layout นะครับผม Auto Layout เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการจัดการตัว Layout แบบอัตโนมัติตามชื่อของมันเลยนะครับ ถามว่าตัว Layout นี่คืออะไรนะครับผม Layout เนี่ยก็คือการจัดวางต่างๆ ได้แก่พวกข้อความรูปภาพปุ่ม หรือว่า Element ต่างๆ ที่อยู่ภายในตัว UI ของเรานะครับ การจัดวางต่างๆ พวกนี้เนี่ยเราเรียกว่า Layout นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Auto Layout เนี่ยมัน Auto ยังไงนะครับผม ผมจะทำการสร้างเฟรมขึ้นมา 1 ตัวนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมที่อยู่ภายในเฟรมของเรานะครับ แล้วก็จะ duplicate ออกมานะครับผมเราก็จะได้ตัวสี่เหลี่ยมทั้งหมด 4 ตัวแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนสีของตัวสี่เหลี่ยมของเรานะครับผมโอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะสร้างให้ตัวสี่เหลี่ยม4ตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่เป็น Auto Layout นะครับ เราเลือกสี่เหลี่ยมทั้งหมด 4 ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าที่ฝั่ง Property ขวามือนะครับผม มันจะมีคำว่า Auto Layout ขึ้นมานะครับผม มันจะเป็นแท็บเมนูเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเราเลือกตัวสี่เหลี่ยม หรือว่าตัว Object แค่เพียงตัวเดียวเนี่ยนะครับ ตัวเมนูที่เป็น Auto Layout เนี่ยมันก็จะไม่ปรากฏขึ้นมานะครับผม ดังนั้นนะครับ ในการทำ Auto Layout เนี่ยนะครับ มันจะต้องมี Object มากกว่า 1 ตัวนะครับผมถึงจะทำ Auto Layout ได้นะครับผม ดังนั้นนะครับ ผมก็จะเลือกตัวสี่เหลี่ยมทั้ง 4 ตัวนี้นะครับผม แล้วก็คลิกที่ปุ่มบวกในส่วนของเมนู Auto Layout ที่ฝั่ง Property ขวามือนะครับผม หลังจากที่เราคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ตัว Auto Layout ของเราเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเป็น Horizontal นะครับ เพราะว่าตัว Object ที่เราจัดวางเนี่ยมันอยู่ในแนวนอนนะครับผม Horizontal ก็คือแนวนอนนั่นเองนะครับ ซึ่ง Auto Layout เนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับผมก็คือ Horizontal ที่เป็นแนวนอนนะครับผมกับส่วนที่เป็น Vertical หรือว่าแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายขนาดเฟรมขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Horizontal นะครับ เราจะสังเกตได้ที่ในส่วนของตัว layer ทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเป็น horizontal นะครับผม ตัวไอคอนก็จะเป็นแนวนอนนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น vertical นะครับผม ตัวไอคอนที่เป็นกรุ๊ปของ Auto Layout เนี่ยก็จะเป็นแนวตั้งนะครับผม โอเคครับ เรามาดูการจัดการเครื่องมือต่างๆนะครับผม ผมจะเลือกกลับไปเป็น horizontal ก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับผมก็คือในส่วนของตัว Auto Hide นะครับ Auto Hide เนี่ยก็คือ มันจะเลือกให้ความสูงของกลุ่มที่เป็น กลุ่มของ Auto Layout เนี่ยมีความสูงเท่ากับ Object ที่อยู่ภายในกลุ่มของมันนะครับ ถ้าผมทำการเพิ่มขนาดของสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ เราจะสังเกตว่าพื้นที่ของตัว Auto Layout เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะฟิตพอดีกับความสูงของตัว Object ที่สูงที่สุดนะครับ ต่อมานะครับผม ถ้าเป็นส่วนที่เป็น Fix Height นะครับผม เราคลิกที่ Fix Height นะครับ แล้วทำการขยายขนาดของตัว พื้นที่ Auto Layout ของเรานะครับ เราจะสังเกตว่าพื้นที่มันจะมีมากขึ้นนะครับผม มากกว่าความสูงของตัว Object ที่สูงที่สุดก็คือสีน้ำเงินนะครับผม อันนี้ก็คือ ในส่วนของ Fix Height นะครับผม เราสามารถที่จะ ลดได้เพิ่มได้นะครับผม ตามแต่ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับผมขอกลับไปที่ตัว Auto Hide นะครับผม หลังจากที่เราคลิก Auto Hide ปุ๊บ มันก็จะลดขนาดที่มันมีสูงเกินกว่าตัว Object ลงมานะครับ ต่อมานะครับผมก็คือในส่วนของตัว horizontal spacing นะครับผม เมื่อเราปรับค่านะครับผม มันก็จะมี ค่าช่องว่างขึ้นมาที่ทางด้าน ซ้ายแล้วก็ขวานะครับผม ก็คือในส่วน ของตัว spacing ตัวนี้นะครับผมที่อยู่ทางด้าน ซ้ายแล้วก็ขวานะครับผม ตัวนี้ก็คือ ช่องว่างในส่วนของแนวนอนนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของแนวตั้งนะครับผม vertical นะครับ ก็จะมี ค่าของ ตัวระยะห่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือระยะห่างระหว่างบล็อก หรือว่า Object แต่ละตัวนะครับผม ถ้าเราปรับมาทางซ้ายนะครับบล็อกก็จะมีระยะห่างที่แคบลงนะครับ ปรับไปทางขวาก็จะกว้างขึ้นนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับผมที่เป็น ระยะห่างระหว่างตัว item หรือว่า Object ต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับผมคุณสมบัติของ Auto Layout เนี่ยถ้าสมมติว่า เราทำการ เลือก Object นะครับผมแล้วก็สลับตำแหน่งนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราสลับตำแหน่งแล้วเนี่ยนะครับ ตัวระยะห่างต่างๆเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็คือคุณสมบัติที่มันจะช่วยให้เราทำงานดีไซน์ได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆ ได้นะครับผมในกรณีที่ เราต้องการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของบล็อกต่างๆ อย่างเช่นว่าเราอยากจะเอาบล็อกที่เป็นตัวไฮไลท์เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ เอาสไลด์อยู่ด้านบนนะครับผมเราก็ใช้คุณสมบัติของ ตัว Auto Layout เนี่ยในการสลับตำแหน่งได้นะครับ ต่อมานะครับผมก็คือ ในส่วนของตัว vertical นะครับผมผมจะกลับมาเป็น vertical นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติที่เหมือนกันนะครับผมก็คือ ในส่วนของการปรับเดี๋ยวผมขอเลื่อนตัวบล็อกลงมาก่อนนะครับผม ในการปรับตัวที่เป็น ตัว Auto Width แล้วก็มี Fix Width นะครับผม Auto Width เนี่ยนะครับผมเมื่อเรากดแล้วเนี่ย ขนาดของความกว้างก็จะเท่ากับตัว Object นะครับผมแต่ในที่นี้เนี่ยในตัวอย่างเนี่ยเรามี การปรับให้ ทางด้าน horizontal กับ vertical เนี่ยมันมี space นะครับผมดังนั้นเมื่อเราเลือก Auto Width แล้วเนี่ยเราจะสังเกตว่าไอ้ตัวสีน้ำเงินที่เป็นเส้นกรอบเนี่ยมันจะไม่พอดีกับตัว Object ของเรานะครับ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลดค่าให้มันมีค่าเท่ากับ0นะครับผม โอเค เราจะเห็นว่าตัว Auto Width เนี่ยมันก็จะมีขนาดเท่ากับตัว Object นะครับผมถ้าเราขยายขนาดตัว สี่เหลี่ยมนะครับผม เราก็จะเห็นว่าตัว พื้นที่ของ Auto Width เนี่ยมันก็จะมีขนาดกว้างเท่ากับ ตัว Object ที่กว้างมากที่สุดนะครับ ต่อมานะครับผมก็คือ ตัว Fix Width นะครับผมเมื่อเราปรับไปแล้วเนี่ยนะครับผม พื้นที่เนี่ยมันก็จะมีมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าพื้นที่ของ Object ของเรานะครับผมตัวนี้ก็คือตามระยะที่เรา fix จากการที่เรา ย่อหรือขยายตัวกรอบนะครับผม จากนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของ การเซต horizontal padding เหมือนกันนะครับ แล้วก็ vertical padding นะครับผมก็คือระยะห่างระหว่าง margin ทั้งด้านซ้ายขวาแล้วก็บนแล้วก็ล่างนะครับ แล้วส่วนสุดท้ายก็คือ ระยะห่างระหว่างตัว object นะครับผม เลื่อนมาซ้ายก็จะ แคบลงนะครับผมขวาก็จะมากขึ้นนะครับผมเราสามารถที่จะสลับตำแหน่งได้เหมือนกันนะครับ การที่เราสลับตำแหน่งแล้วเนี่ยไอ้พวกค่า margin padding ต่างๆเนี่ยมันก็จะเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ สังเกตว่าในส่วนนี้มันจะมีประโยชน์ในการสร้างพวก เว็บไซต์หรือว่าตัว Mobile App ต่างๆนะครับ อย่างเช่นว่าเราต้องการให้คอนเทนต์ที่อยู่ด้านล่างตัวนี้เนี่ยขึ้นไปอยู่ด้านบน แล้วก็สลับได้เลยนะครับผม โดยที่ตัวระยะห่างที่เราจัดวางไว้เนี่ยมันไม่เพี้ยนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่มีประโยชน์มากนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Auto Layout นะครับผม ทีนี้ Auto Layout เนี่ยมันจะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะนิยมใช้กันก็คือในเรื่องของ การทำปุ่มนะครับ เราจะมาใช้คุณสมบัติของตัว Auto Layout เนี่ยในการสร้างปุ่มกันนะครับ ผมจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ1ตัวเพื่อที่จะใช้เป็นปุ่มนะครับ แล้วก็ที่ตัว corner radius เราก็จะดึงเข้ามามีความโค้งนะครับ จากนั้นนะครับก็ ใส่สีลงไป นะครับผม แล้วก็ใส่ข้อความนะครับ ทำการปรับเพิ่มฟอนต์นะครับผม แล้วก็ใส่สีขาว จัดให้ตัวฟอนต์เนี่ยอยู่ตรงกลางของปุ่มของเรานะครับ แล้วก็ทำการเลือก Object ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกบวกที่ Auto Layout นะครับ เราก็จะได้ปุ่มที่มีคุณสมบัติของตัว Auto Layout นะครับ ถามว่ามันมีคุณสมบัติยังไงนะครับ ถ้าในกรณีนี้นะครับผม ลูกค้าบอกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนจากข้อความคำว่า buy now เป็น add to cart นะครับ เราก็สามารถที่จะ พิมพ์ได้เลย เห็นไหมครับ ตอนที่เราพิมพ์นะครับผมเราจะเห็นว่าขนาดของทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยมันจะมีขนาดที่เท่ากันนะครับผมเราไม่ต้องไปจัด alignment ใหม่นะครับผม ทีนี้ถ้าสมมติว่า ตัวความ ระยะห่างระหว่างทางด้าน ตัวข้อความเนี่ยมันเยอะไปนะครับผมเราสามารถที่จะปรับให้มันสั้นลงได้ นะครับผมหรือว่าปรับให้มันสูงได้นะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของตัว Auto Layout ที่ มักจะนิยมมาใช้ในการทำปุ่มนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่า ต่อมานะครับผม ลูกค้าบอกโอเคอยากได้ไอคอนที่ด้านหน้านะครับ สมมุติว่าสี่เหลี่ยมตัวนี้ นะครับ ก็คือไอคอนที่เป็นตะกร้าสินค้านะครับ ผมก็ทำการ ลากตัวไอคอนตัวนี้เนี่ยเข้าไปไว้ในตัวปุ่มของเรานะครับ เราก็จะได้ตัว ปุ่มที่มีไอคอนนะครับ แล้วก็ ตัว space เนี่ย ระยะห่างระหว่างตัวข้อความกับไอคอนก็คือ 10 นะครับ หรือว่าเราจะลดให้มันแคบลงก็ได้ หรือว่ากว้างมากขึ้นก็ได้ เห็นไหมครับว่าตัว Auto Layout เนี่ยมันมีประโยชน์มากในการทำพวกปุ่มต่างๆนะครับทำให้เราจัดการพวกปุ่มได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราก็ยังประยุกต์การใช้ Auto Layout ตัวนี้เนี่ยที่เป็นปุ่มนะครับ ไปเป็นตัว Component นะครับ เมื่อเราทำเป็น Component แล้วนะครับผม เราก็สามารถที่จะ สร้างปุ่มที่หน้าอื่นๆนะครับผม ได้อีกนะครับผม อันนี้ก็คือคุณสมบัติของการใช้ตัว Auto Layout นะครับผมมาร่วมกับ ตัว Component นั่นเองนะครับผม เราสามารถที่จะปรับแต่งค่าต่างๆได้นะครับผม ปรับเปลี่ยนสีตัวปุ่มนะครับ อันนี้ก็คือ การใช้ตัว Auto Layout ประยุกต์กับตัว Create Component นะครับผม ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเรามี ตัว บล็อกนะครับผม ผมจะสร้างตัวอย่างบล็อกขึ้นมา 3 บล็อกนะครับผม ผมจะใส่สีที่มี ต่างกันนะครับ ตัวบล็อกตัวนี้เนี่ยก็เปรียบได้กับเป็นดีไซน์ ในตัวแถวที่เรามีนะครับ ผมก็จะสร้างให้มันเป็น Auto Layout นะครับ ในแนว vertical นะครับผม จากนั้นนะครับ ในอนาคตเนี่ยถ้าผมมีการดีไซน์บล็อกเพิ่มขึ้นมานะครับผมสามารถที่จะ ดีไซน์บล็อกที่ด้านนอกนะครับผม หรือว่าไปที่อื่นๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำบล็อกเนี่ยเข้ามาแทรกอยู่ในตัว งานดีไซน์ของเราได้นะครับผมสามารถที่จะทำการปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งาน ตัว Auto Layout นะครับ ซึ่ง Auto Layout เนี่ยก็จะมีประโยชน์อย่างมากในเรื่องของการทำพวก Design System ด้วยนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือ การใช้ตัว Auto Layout นะครับ